3 กีตาร์โปร่งสำหรับมือใหม่ในงบราคาไม่เกิน 3,000 บาท จะมีตัวไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปดูนะครับ รุ่นแรกนะครับ Martin Lee BL 280C รุ่นถัดมา Qte QA 77 และรุ่นสุดท้ายนะครับ Squier ED 604 เสียงของแต่ละตัวจะเป็นยังไงบ้างไปฟังกันครับ ได้ฟังเสียงของแต่ละตัวกันไปแล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างกับกีตาร์ในงบราคาไม่เกิน 3,000 บาทครับ